คำปองเปิดเรียนแล้ว เดี๋ยวจะไปเก็บตาลก่อน
ลองดู
หนูกำลังว่าจะออกไปหาเก็บพอดีเลย โอ้ยขอบคุณค่ะ
เทออกแล้วก็ล้างเวียนไปในเวียนะ
จ้าหนูล้างตลอดยายล้างแล้วก็ปอกโอ้อันนี้ไว้ต้องไว้อีกคืนนึง
เฮ้ย เวียเมียนอารึงเมียนอาตุ้งครั้งใจมันยั่วยายยั่วตา ยั่วอาเจ้าตุ้งครั้งอาตุ้งครั้งเฮ้ย
จ้า
ไอ้เก็บของเก็บมาหมดอาจจะได้นะแต่ยายเจริญเฮ้ยยายยุ่งกู
แล้วถุงครึ่งนึง
เออเอาไปอีกได้ไว้ใส่ให้ ยายรื้อกลับมาตามันรึง
จ้าขอบคุณค่ะ โอ้ หนูเห็นฝนตกหนูว่าจะออกไปดูอยู่ศาลาอีกรอบนึง
ยังเอาเฮ้ยก็เลยเดี๋ยวตู้เปียกไม่งูหนูปปัน แค่ลูกบอลก็ทาบาน
จ้าจะได้เนาะ
ยายเคยยายสเตียบยายเต้น เธอเกิด ก็จิลฟังไว้ฟังก็ตรงนี้เขากัน
ช่วงนู้นเนี่ยเตอแต่แสดงตอนนี้เรียนรอ
จะไม่ซีแต่อันนี้ก็พอ
จ้า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ว่าจะออกไปเก็บตาล ยายแกเก็บมาฝาก แกเห็นแล้วแกคิดถึงนะ เห็นว่าขยันทำ ตาลมันจะวายแล้วคุณ มันก็จะลูกระปอดระแป๊ดนิดนึง ลูกเล็กๆกันนะ ไม่เป็นไร ฉันบีบได้ หอมมาก เดี๋ยวว่าแวะดูต้นนี้ก่อน ที่จริงเขาวายแล้วแหละเธอ เขาเหลือบนต้นไม่เยอะแล้ว เมื่อวานฉันมาเก็บได้ลูกหนึ่ง ฉันสะสมแบบนี้เลยจ้ะ ไอตอนมันเยอะๆก็ไม่คิดทำนะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยจ้ะ เหลือประมาณเนี้ย นิดๆหน่อยๆ มาดูว่าเขาจะร่วงไหม โอ้ยเยยเยย ลื่น พอดีเมื่อคืนฝนตกนะ ฝนตกแรง อ๋อนี่ไง โอ้ยดำหมดแล้วเสียดายจัง เสียแล้ว เมื่อคืนฝนตกค่อนข้างแรงคุณ ไอ้เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นไหมเอ่ย นี่ไง ฉันเดาว่าเมื่อคืนฝนตกแรงนะ วันนี้คิดว่ายังไงก็น่าจะร่วงอยู่ เลยลองแวะมาดูก่อน โอ้นี่ไงอีกลูกหนึ่ง นี่ไง นี่ไง เฮ้ย โชคดีจัง โอ้อะไรกัด อะไรต่อ เนี่ยจ้ะ เมื่อคืนฝนตกหนักเขาทิ้งขั้วแล้วเนาะ ต่อไปก็จะหากินไม่ได้อีกแล้ว ต้องรอให้ถึงฤดูเขาอีกรอบหนึ่ง ถึงแล้วจ้ะ อุ๊ย นั่นไง เห็นไหม การคาดเดาของฉันไม่ผิด ฝนตกขนาดนี้ยังไงก็ต้องร่วง โอ้ยจุย ดมดูก่อน อันนี้น่าจะร่วง ดูสิคุณเธอ คือฉันไม่มีเวลามาเก็บเนาะ พอมาทีก็อย่างเงี้ย จะได้แต่ นู่น อันนั้นมีแต่รอยนกจิกเนาะ ไม่มีใครมาชิงฉันละ มีแต่นก โอ้ย เดี๋ยวดมดูก่อน อันนี้ได้อยู่ โอ้ ดูสิ อันนี้ก็ไม่ได้แล้ว ไม่ทันแล้วนก ต้องมาชิงกันไก่เอี้ยง ได้เป็นลูกนึง เนี่ย ดู นู่นอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน โอ้ เสียดายจัง หอมมาก ไส้แตกหมดแล้ว ที่จริงมันมีอีกต้นหนึ่งเนาะ อยู่ข้างศาลาเลย อันนั้นคือดก แต่ว่าเราใช้ไม่ได้นะคุณเธอฉัน ไอ้นั่นน่ะปะเจียวน่ะ มันไปทำรังอยู่นะ มันไปทำสมออยู่อะ ไอ้ แบทแมนอะ ค้างคาวอะ เหม็นอึ เหม็นอึเขามากเลย แล้วก็เลยแบบไม่เอา แต่อยู่เนี่ยน่าจะหล่นเยอะอยู่ เนี่ยจ้ะ ตรงนี้มันมีประมาณ4ต้น อันนี้ลูกยังเยอะอยู่ โอ้เสียดายเนาะโทรศัพท์ฉันมัน ถ่ายได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนี่ยเธอดูสิ หายใหญ่มาก <laughs> แล้วก่อนหน้านั้นฉันไม่มีเวลามาเก็บเธอดูนะ เธอดูนางเอี้ยงมันทำ เสียดาย เอากองไว้ตรงนี้ก่อน ไปดูอันตกน้ำ ดูเอี้ยงมันทำ เธอดูเอี้ยงมันทำเดี๋ยว อันนี้ตกน้ำยัง อุ้ยโชคดีจังเลย <laughs> มันเป็นป่าอย่างนี้เลยคุณเธอ เหมือนป่าเห็ดเนาะ แต่ไม่มีเห็ดนะจ๊ะ ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนแบบ กระหน่ำซัมเมอร์ เดี๋ยวฉันจะลงไปเก็บในน้ำก่อน นั่นน่ะ ลูกหนึ่ง เห็นไหม โอ้ย เน่าแล้ว มีน้ำตาลเพียงจริง คุ้มค่าต่อการมุดไหมเนี่ย นี่ แต่ว่ายังแข็งโป๊กอยู่เลย ตูดยังเขียวอยู่เลยคุณเธอ คุณเธออาจจะได้ดู วิดีโอของเพื่อนๆนะที่พา รุกดบรุกดังเข้าป่าหาเห็ด แต่สำหรับนางคนนี้หาเห็ดไม่เป็นจ้ะ แยกไม่ออกอะไรเห็ดเมาเห็ดดี ดูออกเป็นอย่างเดียวคือเห็ดละโงกไม่ใช่สิ เห็ดอะไรนะสัตโมกอ่ะเห็ดตะไคร้อ่ะดูออกเป็นเห็ดเดียวจ้ะ โอ้หอบ ฉันเห็นแวบๆอยู่ในน้ำนะคุณเธอ แต่มันจมไปแล้วอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่า จมเพราะว่ามันหนักหรือว่ามัน มันบูด แต่อันเนี้ยน่าจะดีอยู่ เห็นไหมรอยน้ำป่งๆอยู่ เดี๋ยวฉันว่าฉันจะลงไปตรงนั้นแหละ แล้วก็ เนี่ยอีกลูกหนึ่ง เห็นไหม ฉันจะลงเอาตรงนี้อีกลูกหนึ่ง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ไข่อะไรวะ ไข่หอย น่าจะหอยอะนะ โอ้ยจุ๋ย น่าจะหอยแหละ <laughs> เดี๋ยวลงไปเก็บก่อน โอ้ย เน่าแล้ว ลูกใหญ่ลูกโตเลย แต่เน่าแล้ว เสียดายจัง ลูกนึงสิ เหมือนกันเลย ถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานก่อน น่าจะดีๆอยู่ เสียดายจัง พอละ แค่นี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณโล2โล ก็มีคนมาหาหน่อไม้เรื่อยๆอยู่เนาะ คือทุกคนไม่ได้สนใจมาเก็บตาลนะ ทุกคนมาหาหน่อไม้ <laughs> กลับก่อน เดี๋ยววันหลังค่อยมาดูอีก ช่วงนี้เขาร่วงทีถ้ามาทุกวันน่าจะโอเคอยู่ เนี่ย เสียดายเนาะ ตอนที่เขาเยอะๆก็ไม่มีเวลา ตอนใกล้จะวายแย่งกันมากเลย อันนี้เป็น สระน้ำสาธารณะเนาะ ยาวไปถึงนู่นคุณเธอ เห็นไหม อันนั้นเป็นศาลาประชาคมหมู่บ้านฉันเองจ้ะ คุณเธอจะเห็นต้นตาลอยู่ตรงนู้น ต้นนั้นดกมากคุณเธอ แต่นั่นแหละที่ฉันบอกว่าแบทแมนเขาไปอยู่ เรา เหม็นอุจจาระเขานะ คือดกแค่ไหนร่วงเยอะแค่ไหนฉันก็ไม่เก็บอ่ะ ฉันไม่ไหวจริงๆ ฉันเวียนหน้าเวียนมุกอ่ะ มาเมื่อกี้ ได้5ลูก ลูกไซส์ขนาดเนี้ย ประมาณ 5-6 ลูกก็ได้เนื้อแล้วแหละเกือบโล หอม <laughs> ชะอม เสียดายไม่ได้เอากรรไกรมา น้ำก็ใหญ่โพดโพ อู้เยอะแท้นู่น นู่น ชะอมคุณเธอเอ้ย เยอะมากเลย น่าเก็บไปทอดไข่ เดี๋ยวกลับละ เออ <laughs> มาเก็บตาล <laughs> จ้ะ <laughs> เจยเจย เจ้าของวัวเมื่อกี้เหรอจ๊ะ ญาติญาติกันเอง อันนี้ก็หนองน้ำประจำหมู่บ้าน ฉันยังไม่เคยมาลงเอาบัวนะ เพราะว่าน้ำลึกมากเขาว่านะ เลยไม่กล้า เอ๊ะ บ้านแระ ไปเลย กำลังง่วง แล้วเธอดูรูป
เบอร์โทรของพี่แมวเก็บไว้แล้วใช่ไหม
เยอะอยู่ในกระเป๋าตังค์ ยังไม่ได้เมม
อย่านะ มันจะด่าเขาให้เลยทีนี้
อ๋อช่วยลงสองลูกเนี่ยยังแข็งอยู่น่าจะดีไม่ดีพรุ่งนี้ หอมมาก มันก็มีทั้งอันแบบดีไม่ดีเนาะต้องเลือกเอา
อะไร
ได้นักเรียนน้อย
ฮะ
ยี่
ไปเขา
ก็ใส่อะไร
ว่าบ้าหน่อย
ใส่เป็นคู่เหรอ ไป
ไปมันบนกี่มอเตอร์ไซค์แล้ววิ่งรถไปรถรำดาว
อ๋อ ใส่มาไหม เออใส่มาอยู่เล่ไหม ได้ตัวแรกไหม
ได้ใช้กิโลเมืองค่ะ
เออเขามีมือครับตกตกตกติด
เออก็ว่าอยู่หยิบกุญแจมอเตอร์ไซค์ไปทำอะไร
แล้วที่มอไซค์โชคนะโซ่มอไซค์โซ่
โอ้เกียร์เราจะได้เลยฮะ